โอ้ยเว้าเรื่องความยากยากคือตาเห็นนั่นแหละครับพี่น้องมื้อนี้เบิดมื้อบ่ทันได้ลงคลิปยาวอยู่ stream บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง ได้เวลาจนว่าฮอดบ่ายสองบ่ายสามแล้ว จั่งได้มาเริ่มเฮ็ดคลิป ด้วยความตั้งอกตั้งใจนะครับมื้อนี้ได้เป็นวิทยากร ถ่ายทอดความรู้ให้น้องๆโรงเรียนกุดโดนวิทยา นะครับเพราะว่าทางผอ.เพิ่นก็ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์นะครับ แล้วก็คณะคุณครูนะครับเพิ่นก็ มีความเตรียมความพร้อมนั่นนะครับอยากให้ ลูกๆหลานๆนักเรียนของเพิ่น มีความรู้ในเรื่องของการเอาตัวรอดเมื่อเกิดภัย ภัยหลายอย่างครับบ่ว่าจะเป็นภัยใกล้ตัวจากคนวิกลจริตคนบ้าหรือว่า ภัยจากสาธารณภัยเช่นไฟไหม้นะครับน้ำท่วม หรือว่าคนจมน้ำนะครับ ซึ่งจ่าจรูญมื้อนี้ก็ถือว่า ได้ไปเป็นครูวิทยากร นำความรู้ไปให้น้องๆหนูๆอยู่ถึงฮอดถึงที่ฮอดโรงเรียนพู้นล่ะครับ เว้านำเด็กน้อยนักเรียนโอ้ยบ่แม่นเว้าง่ายๆเด้อครับทุกท่านทุกคนพี่น้อง ผมละยอมใจคุณครู ได้ย้องได้ยอคุณครูเพิ่นอยู่ครับว่าโอ้ยเพิ่นสิแม่นเก่งคักสามารถที่จะ เอาเด็กน้อยนักเรียนอยู่มือ หมายถึงว่าเว้าจั่งใดให้เด็กน้อยนักเรียนเพิ่นเชื่อฟังน่ะแหม ผมได้ไปสัมผัสแล้วโอ้ยจนปากฟ้าวครับพี่น้อง เฮ้อ เพราะว่าหยัง เด็กน้อยนะครับ วัยส่ำขนาดนี้นะครับเขาจะตั้งใจ รับความรู้ได้อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นไปแล้วเห็นปูอยู่ อยู่กระด้งบ่ครับเทลง ซ้ายไปที่ขวาไปที่บอกให้เงียบก็บ่เงียบโอ้ยผมยอมครูไทยอีหลีครับ คุณครูโดยเฉพาะคุณครูประถมวัยขนาดนี้นะ ต้องมีความอดทนอดกลั้นสูงอีหลีครับผมละงึดคักอยู่เดะคุณครูแหมโอ้โห แต่ว่าด้วยความนั่นล่ะเด็กน้อย นักเรียนเพิ่นก็น่ารักน่ารักมีความตั้งใจอยู่ นะครับผมก็ถ่ายทอดความรู้ให้ ด้วยความเต็มใจนะครับเพื่อว่าอยากให้ได้เอาประสบการณ์ที่ได้ นะครับที่ได้ เรียนรู้แล้วเอาไปไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้เป็นคนที่มีสติ อ่าเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับภัยที่จะเกิดขึ้นแก้ปัญหานำไปใช้กับครอบครัวได้ เมื่อมี คนในบ้านมีเหตุมีหยังซี้ก็สามารถที่จะ ตอบโต้ได้นั่นนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่มองข้ามบ่ได้ครับ เป็นสิ่งที่มองข้ามบ่ได้เพราะว่าณปัจจุบันนี้โลกของเรานะครับ มันก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บ่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวนะครับมันก็เป็นภัยได้เบิดซุสิ่งซุอย่าง เนื่องจาก สภาวะ แวดล้อม มันเปลี่ยนไปครับโลกมันก็เปลี่ยนไปเนาะมันบ่คือสมัยแต่กี้ นะครับเราสิไว้ใจกับสถานการณ์ก็บ่ได้ฉะนั้น ในสถานศึกษานี่แหละก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ในสถานศึกษานี่แหละก็ถือว่าเป็นสิ่งเรียนอ่าแหล่งเรียนรู้ที่จะให้น้องๆหนูๆนี่แหละตั้งแต่น้อยๆเรานี่แหละครับ ได้เกิดการเรียนรู้ได้สัมผัสที่จะเอาไปใช้ ให้เกิดประโยชน์นะครับ ผมก็ ในนามของงานป้องกันก็ตั้งอกตั้งใจนั่นนะครับ อยากให้น้องหนูๆได้รับความรู้เนาะ ก็เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นดูกันไปครับ จั่งใดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆเหี้ยนๆก้อมๆของจ่าจรูญในเด้อครับเว้าสุกโลกส้นล้นตำหน้าตำหลัง อ่า แต่ก็ด้วยความตั้งใจครับคลิปนี้อาจสิยาวแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อทนเบิ่งไปก่อนลูกๆหลานๆบ้านเฮานั่นล่ะครับ ให้เพิ่นมีความรู้ความสามารถลูกหลานไผก็เบิ่งเอาคุณครู อ่าถ้าสนใจก็เข้ามาเบิ่งช่องของจ่าจรูญนี่เด้อครับคุณครูโรงเรียนกุดโดนท่านผอ.เพิ่นเก่งคักอีหลีครับมีวิสัยทัศน์นะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องจ่าจรูญเด้อครับสวัสดีครับผม